พร้อมหรือยังครับสำหรับการลงทะเบียนเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตผ่านทางแอปทางรัฐ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือ อันนี้ขอบอกเลยนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เพราะเขามีเวลาตั้งแต่วันนี้คือวันที่หนึ่งสิงหาถึงวันที่สิบห้ากันยายน คุณจะลงวันไหนก็ได้ วันนี้คนอาจจะลงเยอะหน่อย ไม่เป็นไร คุณก็ไปใช้เวลาอื่นแล้วลงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ในใจอย่าไปลงวันที่สิบห้านะเผื่อมีปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้ เข้าใจไหม ก็มีเวลาหนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยาในการลงทะเบียน มิฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบจ้า เพราะถ้ารีบเราไม่รู้ว่าระบบจะล่มหรือไม่ล่ม แต่เรื่องล่มไม่ล่มรัฐเป็นคนแก้ไข สิ่งที่เราทำได้ก็คือมาเรียนรู้ดีกว่าว่า สิบห้า ขั้นตอนในการลงทะเบียนเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตทำยังไง เวลาไปเจอในแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วจะได้ทำถูก ย้ำนะ คุณต้องย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ในเขตอำเภอที่คุณจะต้องเอาไว้ใช้จ่ายก่อนล่วงหน้า หนึ่ง วัน เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมอ่ะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะลงวันที่หนึ่ง การย้ายทะเบียนบ้านของคุณต้องเสร็จแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ หรือก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าคุณจะลงทะเบียนวันที่สาม นั่นหมายความว่าหนึ่งหรือสองเนี่ยคุณต้องย้ายทะเบียนบ้านเสร็จสับแล้วนะ ถึงจะลงได้ ไม่งั้นจะได้ไม่เกิดปัญหา อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดู สิบห้า ขั้นตอนในการลงทะเบียนครับ หนึ่งคือคุณต้องมีแอปทางรัฐก่อน แอปอื่นไว้ได้นะครับ นี่ครับ แอปทางรัฐก็คือดาวน์โหลดและเปิดแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้แล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนทำหมดแล้ว นี่มันก็จะขึ้นมาฮะ สองก็คือมันจะขึ้นว่าโครงการเติมเงินหมื่น กระเป๋าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ลงทะเบียน และรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ต กดจ้า พอกดเข้าไปเขาก็จะให้คุณอ่านรายละเอียด เอาคุณก็อ่านรายละเอียดของคุณ แล้วก็คุณก็กดไปที่ปุ่มนี้ก็คือต่อไปจ้ะ ก็ทำตามลำดับที่สี่ก็คือให้คุณอ่านรายละเอียด เอาคุณก็อ่านรายละเอียดตัวอาจจะเล็กหน่อยนะ นี่อ่านรายละเอียดผู้ที่จะได้รับสิทธิ์และดำเนินการต่อก็กดต่อจ้า อ่ะไปขั้นตอนที่ห้า คุณก็ต้องอ่านรายละเอียดของแอปพลิเคชัน คุณก็กดต่อจ้า ขั้นตอนที่หกจะเริ่มให้คุณทำการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเลขหลังบัตรเพื่อดำเนินการต่อ มิฉะนั้นแล้วขั้นตอนนี้สำคัญนะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ดูดีๆ เลขตรงไหม เลขหลังบัตรตรงไหม ขั้นตอนนี้สำคัญนะ มีสติใจเย็นๆ ขั้นตอนที่เจ็ดก็คือกรอกรายละเอียดส่วนบุคคลของคุณตามที่เขาบอกเลยว่าวันนายอะไรอะไรยังไง เอาอ่านตามนี้วันเดือนปีเกิดอะไรยังไง นี่ดูขั้นตอนนี้แล้วก็ค่อยๆกรอกนะครับ กรอกอย่างมีสตินะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนรนครับ ขั้นตอนที่แปด เมื่อคุณกรอกรายละเอียดเสร็จสับปั๊บก็จะมีข้อแนะนำให้ เอาคุณก็กดปุ่มสีเขียวนี้ต่อครับ และขั้นตอนที่เก้า เขาจะดำเนินการตามระบบก็คือการยืนยันตัวตนอัตลักษณ์เห็นไหม มันจะบอกเลยว่ากรุณา วางใบหน้าให้อยู่ในกรอบนั่นหมายความว่าสแกนหน้าจ้ะ ถ้าคุณสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะมันจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกตึ้ง เหมือนเวลาคุณสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นโอเคคุณสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วมันจะติ๊กถูกแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปได้เลยพอทุกอย่างดำเนินการเสร็จสับปั๊บนี่ระบบรับข้อมูลการลงทะเบียนคือรับข้อมูลของคนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปลำดับที่สิบสองระบบจะตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของคุณมันก็จะขึ้นเลยว่าอ่ะคุณได้ดำเนินการขั้นที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่ในขั้นที่สองจากทั้งหมดห้าขั้น จากนั้นขั้นตอนนี้สำคัญนะครับขั้นตอนที่สิบสามก็คือว่ามันจะให้คุณสร้างระบบในการใช้จ่ายแอปทางรัฐนี่นี่นี่มันนี่ขึ้นอย่างนี้ก็กดไปตรงเครื่องหมายสีเขียวนี้ทำตามขั้นตอนเลยครับง่ายๆและขั้นตอนที่สิบสี่นะครับคุณเองต้องทำการกำหนดบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านของแอปพลิเคชันทางรัฐ เวลาคุณจะใช้งานนี่คุณก็กดเลยคุณก็กรอกตามสิ่งที่มันให้กรอกง่ายๆไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากกรอกเสร็จสับปั๊บกดไปที่ปุ่มสีเขียว และจากนั้นคุณต้องทำการติดตั้งพินโค้ดสำหรับผู้ใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้สำคัญนะ จำให้ได้แล้วจดด้วยนะตั้งรหัสพินโค้ดอะไรรหัสนี้จะมีความสำคัญเวลาคุณเข้าไปใช้งานนะครับซึ่งส่วนมากเขาก็จะตั้งเหมือนกับรหัสที่เข้าแอปทางรัฐของคุณนี่แหละแล้วก็นี่เอาไว้ใช้จ่าย การลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนดีใจด้วยแต่ มันยังไม่ใช่ว่าคุณลงทะเบียนแล้วคุณจะได้เลยนะทุกคน คุณยังไม่ได้ได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่านี่เป็นแค่ด่านแรกเท่านั้นเองด่านต่อไปคือคุณจะต้องให้รัฐรัฐบาล เอ ไอ เนี่ยเขาตรวจสอบสิทธิ์ของคุณว่ามีคุณสมบัติครบสามข้อหรือเปล่าก็คืออายุสิบหกปีไหมสิบหกปีเนี่ยนับจนถึงสิบห้ากันยาหกเจ็ดนะถ้าวันที่สิบหกกันยาเนี่ยไม่ไม่ไม่ครบสิบหกนะขาดไปหนึ่งวันนะถูกไหมสองคือเงินในบัญชีของคุณเงินฝากเป็นเงินสดเกิน ห้าแสน หรือเปล่าถูกไหมแล้วสามก็คือรายได้ แปดแสนสี่หมื่น ต่อปีไหมซึ่งนี่แหละขั้นตอนที่สองว่าจะได้หรือไม่ได้ส่วนคนที่บอกเฮ้ยพี่เอ่อผัวเมียบัญชีเดียวกันเงินมากกว่าทำไงลงไปก่อนคือหลายคนก็บอกไอ้นู่นนี่นั่นคือมีปัญหาลงไปก่อนเพราะอะไรเพราะนี่ ตรวจสอบสิทธิ์พร้อมกันว่าจะได้หรือไม่ได้คือตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คือเข้าไปตรวจสอบในแอปทางรัฐมันก็จะมีปุ่มให้คุณกดอ่ะสิทธิ์เราได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้คุณก็กดอุทธรณ์ถูกไหมครับไม่ต้องรีบย้ำว่าไม่ต้องรีบเพราะมีเวลานะครับหนึ่งสิงหาถึง สิบห้า กันยาสำหรับกลุ่มแรกที่ใช้สมาร์ทโฟน ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้บัตรประชาชนนะครับ ตั้งแต่ สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลา สถานที่วันสถานที่ต่างๆ มันจะมีจุดอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลย คุณพ่อคุณแม่ผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางนู่นนี่นั่นจะมอบอำนาจผู้พิการไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะมีบอกรายละเอียดนะ โอเคนะ วันนี้เอากลุ่มแรกไปก่อนนะทุกคน ฝากแชร์นะจ๊ะ